กลับมาต่อกันครับกับ Nier Automata ผมยังไม่ได้เล่นไปถึงไหนเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยด้วย เดี๋ยวเราส่งของให้ปาสคาลแล้วก็ ทำไมมันเปลี่ยน controller ผมบ่อยจังวะ ไอเด็กเวรนี่ ไอ้บ้า custom ได้ไหม เนี่ยผมอยากให้ lock on มันอยู่แบบเดิมอะผมไม่อยากไปยุ่งไม่งั้นผมก็เอาอันที่สองแล้ว อันนี้ไฟ อันนี้ evade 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 ส่งของให้ปาสคา ขึ้นบันไดก็ได้ปะ เดี๋ยวเราจะส่งของให้ปาสคาลแล้วก็ไปทำ side quest ต่อ เพราะผมว่าก็ไม่น่ามีอะไรมากก็น่าจะจบแล้วฮะ อ๋อเอาน้ำมันมาให้เหรออเนโมเน่ เหมือน เป็นคนที่ใจดีแล้วก็เข้าใจได้เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดว่า Android ทุกตัวแล้วก็เครื่องจักรทุกตัวสามารถอยู่อาศัยไปอย่างมีความสุขอย่างนี้ได้แล้วก็ ไม่มีทางซะหรอก 9S มันคุยจากตรงไหนโอ้ข้างบน ก็คงอย่างนั้นแหละ แต่ว่าก็ขอขอบคุณนะ แต่ว่าเธอ สามารถช่วยเหลือพวกเครื่องจักรตัวอื่นด้วยก็คงจะดี
After all, the only way to understand someone is to get to know them. Isn't that right?
เพราะว่าการที่ทำตามทำความเข้าใจคนอื่นก็คือต้องทำความรู้จักกับคนอื่นใช่ไหม
What's that noise?
วันนี้สมองผมไม่ดีแน่นอนเมื่อกี้เสียงอะไรเนี่ย กระตุกกระตุกหิวน้ำจังเลย
2B, this is an emergency transmission from the bunker.
นี่มันการ
We're reading a Goliath-class enemy inside the city ruins,
ศัตรู ระดับโกไลออดอยู่ใน
and it looks like there are a ton of other machines there with it.
เมือง
All Yorha units should proceed and engage immediately.
และดูเหมือนกับ มีพวกเครื่องจักรตัวอื่น ด้วย
A Goliath?
โยฮาทุกหน่วยไปที่นั่นได้ โกไลออด
This was a trap.
เป็น กับดักจริงๆด้วย
I knew it!
I promise you, we were not aware of this information.
ฉันสัญญา
I realize the odds of you believing me are strikingly low, but I hope you will nonetheless.
เราไม่รู้ถึง ข้อมูลนี้เหมือนกัน แล้วก็เข้าใจด้วยว่าพวกเธอคงไม่เชื่อใจฉันหรอก
We'll sort it out later. Let's go.
เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยว่ากันไปกันก่อน <coughs> มีการสื่อสารด่วนมาจากบังเกอร์ เดี๋ยวก่อน อ๋อมุมกล้องมันเปลี่ยนฮะผมก็งง เพราะถ้าทางขวามันคือทางกลับบ้าน ไม่ใช่สิ มันคือทางไปสวนสนุก ข้างล่างต่างหากคือทางกลับ ผมไม่น่าพูดรู้เรื่องอะวันนี้ <laughs> รู้แล้วลิ้นกูกระตุกกระตักมากเลย ไม่ไบรท์เลย
2B,
2B
Command is deploying new flight units for us. They just set the coordinates, so let's get going.
โอ้ ศูนย์ส่ง
On it.
เครื่องบินลำใหม่มาให้กลมๆนี่คือเหี้ยอะไรวะ ส่งสัญญาณมาแล้วเราแค่ต้องไปให้ถึง ผมก็เรียกไฟยูนิต มูส ตกปลาบ้าอะไรตอนนี้ ผมจะทำ side quest โอ้ ตรงนี้ผมว่าผมเปิดแล้วหรือเปล่าวะ มันเข้ามาบุกใหม่เหรอ เราจะไม่ save อะผมกลัวมากเลย ผมกลัวจริงๆ กลัวว่าผมเริ่มเนื้อเรื่องนี้ไปแล้วผมจะกลับไปทำ side quest ไม่ได้ ดังพวกเกม RPG หลายๆเกม เราต้องไปที่เฮ้ยจากกลับไปทำ side quest ก่อนว่ะ น่าเสียดายน่าเสียดาย นั่นไง flight unit โอ้หลายตัวเลยนี่ เอ๊ะเราขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ200 บาท ว้าว ยิงเหี้ยอะไรกันนักเนี่ย ไม่มี item drop เลยฮะ
The flight units should be on the roof of that building up ahead.
เครื่องบินน่าจะอยู
It'll be dangerous, but we're not going anywhere unless we pass through that Goliath's legs.
่ ตึกข้างหน้านั่น
We should be careful.
เราคงไปไหนไม่ได้เครื่องบินต้องผ่านโกไลออดข้างหน้านั้นไป โอเค แล้วกูไปยังไงล่ะ สวัสดีโกไลออด ตัวอะไรตกมาอ๋อ 9s ผมทำ damage ได้ แค่นี้ก็พอใจแล้ว ตึกนี้เหรอแล้วผม นี่ไงบันไดอ๋อตึกแรกที่เรามา ทำไมไม่ส่งมาให้ถึงแบบแคมป์หรืออะไรอย่างนั้นวะ บนสุดเลยใช่ไหมฮะมันบอก เดินกันนานจัง เกมนี้พูดถึงแล้วเป็นเกมที่มีโทนสีที่ค่อนข้าง ชัดเจนมากนะ สีจะหม่นๆอะ สีจะหม่นๆ มันต้องมีทางเข้าสิ ไม่ฉันจะเอาตังค์จะไม่สนหรอก
Damn it!
Damn Damn ก็ damn
2B!
มันเวล3เอง
Displaying data on central wiring hub.
ส่งข้อมูลไปให้ข้อมูลอะไรวะไวริงครับ ผมไม่น่ากดสี่เหลี่ยมโอ้ยกูกดผิดผมกดยิงเป็นกดหลบ คือตั้งใจจะหลบแต่ไปดันกดยิง ไม่น่าเลยฮะ เอาสิครับ damage กาก กระหลัวชิบหายเลยสู้กับไอ ตัวในสวนสนุกมาแล้วไอพวกนี้แม่งโคตรกระหลัวเลย มึงเลงอะไรเนี่ย อ้าว ตีก็ตีไม่โดน ทำอะไรอ่ะ ผมว่ามันโจมตีผม เห็นแล้วอยากเล่น Armored Core จริงๆฮะเห็นระบบเล็งเป้าอย่างเงี้ย ไอเราก็นึกว่า
Let's get to those flight units while we can.
ฟันแล้ว พังได้ ไปที่เครื่องบินระหว่างที่ไปได้เถอะ ทางไปมันคือทางไหนครับ ตรงนี้ปิด นอนรอก่อนนะเพื่อน นอนรอดีๆนะ นี่ไม่ใช่ทางไป อุ้ยเกือบแล้ววะ เบบลา ไหนว่าทางไป อ๋อ มันก็ตั้งสตังหาขนาดนั้น
Be careful.
ระวัง ด้วย
The skies are packed with anti-air weapons. Make sure to approach at low altitude.
Copy that.
<laughs> บนท้องฟ้ามีด้วย เต็มไปด้วยเครื่อง ต่อต้านอากาศยานบินให้ต่ำๆเข้าไว้ <laughs> ไปไหนเนี่ย ไม่มีใครทำอะไรผมได้อะ อุ้ย อ๋อมีหลายตัว เราก็นึกว่ามีตัวเดียว สามเหลี่ยมน่าจะแรงกว่าไหมฮะ damage กระโหลงโป้งเท่ากัน เผลอๆเราฟันไม่ได้ด้วยซ้ำ แม่ง dash ผ่านได้อย่างง่ายดายอ่ะ ขี้โกงขี้โกง iframe โคตรสูง อ๋อฟันโดน damage อยู่ ผมก็เพิ่งรู้
Target enemies offline.
เป้าหมายพังไปแล้วสำหรับกรายอดแค่นี้ก็น่าจะพอ
Look out! It's recharging!
ระวัง มันกำลังชาร์จแบต The fuck
Enemy vibrations are growing in intensity.
ศัตรูสั่นไหวรุนแรงมาก มันกำลังสั่นพ้องร่วมกับตัวอื่นๆในเขตต่อสู้ Black Box เหรอ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวอ่ะ โอเค
What the...
อะไรเนี่ย
Unbelievable.
ไม่อยากเชื่อเลย
The aliens who haven't revealed themselves
พวกเอเลี่ยนที่ไปโผล่หัวมาเป็นร้อยๆปี
were hiding underground?
ซ่อนอยู่ใต้ดินงั้นเหรอ แล้วเกี่ยวอะไรกับผม ไปไหนอ่ะ
Yorha,
โยฮะ
this is your commander. For
นี่คือผู้การของเธอ
centuries,
นี่มันเป็นครั้งแรกในหลายร้อยปี เราได้รับสัญญาณของพวกเอเลี่ยน นั่นมันคือสิ่งที่มีชีวิต ที่คอยบงการพวกเครื่องจักรนี้อยู่ถ้าเราสามารถจัดการมันได้ เราก็จะสามารถจบสงครามนี้ได้สักที หน่วยเก็บข้อมูลของเรากำลังพยายามถอดรหัสข้อมูลอยู่แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอเราต้องการข้อมูลมากกว่านี้ โยฮาทุกหน่วย ต้องไปเก็บข้อมูล โอเค เราจะปล่อยให้โอกาสนี้พลาดไปไม่ได้เลเวล 20
I used Command's data to determine the signal's source and marked it on the map. But it seems to be underground.
มาไว้ให้ map แล้ว
Like way
แต่ดูเหมือนมันจะอยู่ใต้ดินนะ
Guess we'll see
ลึกมากเลยด้วย
If we're lucky.
You're not much for plans, are you, 2B?
เธอไม่ค่อยชอบวางแผนเลยใช่ไหม 2B ผมไม่เอาอ่ะผมไม่เอาผมกลัว ไอ้เหี้ยเวล20กับเวล ไม่คุ้มฮะ ไม่คุ้มไม่คุ้ม ตรงนี้มีอะไรอ่ะ What the fuck ตัวเหี้ยอะไรอีกอะ มันคืออะไรครับเนี่ย side quest กดสตาร์ท อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน กด select ได้ แล้วผมจะขึ้นไปข้างบนนั้นยังไง นั่นไงตัว side quest แล้วผมจะไปยังไงวะ ถ้าว่าเรามาจากตรงนั้นแล้วเราบินไม่ถึงอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ ช่างห่างไกล ลองดูฮะ ไม่ถึงอ่ะ ถ้าอยู่ตึกนั้นนะพอว่า อุได้อยู่ อะ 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 อุ้ย ไอ้เหี้ยกูเคาน์เตอร์แล้ว ไม่ขึ้นด้วยว่าแล้วเชียว ยิง damage ก็โคตรเบาเลยฮะ ไม่ไหวว่ะ เคาน์เตอร์ไม่ไหวว่ะ damage เบาเกิน โดนไปซะอีก 9s โดนไปซะไอ้ 9s ไม่เลวไม่เลวเลยจริงๆ <laughs> ฉันคือนักบวชนักรบ พระนักรบใช่พระนักรบ ทำไมต้องเป็นหลวงพ่อวะเป็น father วะ ช่างมันเถอะ หลวงพ่อก็ได้ พระนักรบหลวงพ่อเซอร์โว กำลังเดินทางไปสู่นิพพาน เพื่อที่จะบรรลุ seek enlightened อ่ะ โอ้ยสมองกู enlightened ก็คือบรรลุนั่นแหละฮะ หลวงพ่อเซอร์โว แต่ในที่สุด หลวงพ่อเซอร์โวคนเดียวก็ทำได้แค่นี้แหละ บางทีพวกเธออาจจะ เป็นคนที่ช่วยให้ฉัน ช่วยร่วมเดินทางไปกับฉันได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะควรช่วยพวกเครื่องจักรในการฝึกรบไหมนะ โอ้โห กลัวเรื่องที่จะไม่รู้กลัวเรื่องที่ไม่รู้งั้นเหรอพ่อหนุ่ม แล้วเราจะได้อะไรล่ะ หลวงพ่อเซอร์โวจะให้เทคนิคการต่อสู้ลับ ไม่รู้สิ 2B ฟังดูน่าสงสัยนะคิดว่ายังไงช่วยก็ได้ โอ้โหฟ้าเป็นใจให้หลวงพ่อแล้ว ไว้เจอกันใหม่ ไม่ใช่ ไว้มาสู้กันอะไรวะกูเป็นอะไรเนี่ย นั่นแหละฮะตีตัวนั้นไปเลย300น่าจะจบอ่ะ พอ หลวงพ่อยอมแพ้แล้ว ไม่คิดเลยนะพวกเธอจะอึดขนาดนี้ อย่างน้อยก็ ออกแรงดีเหมือนกันนะครับ เยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะงั้นก็ดีงั้นก็ดี เอาล่ะนี่ค่าใช้จ่ายสำหรับบทเรียน จะต้องพา ฮะ ทำไมกูต้องเอาของมาให้มึงเนี่ยหลวงพ่อ เดี๋ยว ไม่เคยบอกเรื่องนี้มาก่อน ก็ เราซ้อมรบกันใช่ไหมล่ะ พวกเธอก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง มันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย หมอนี่มันหน้าด้านชะมัด พวกเธอน่าจะไปหาไอ้สายไฟนี้ได้จาก เครื่องจักรที่คล้ายๆกับไดโนเสาร์อยู่ใกล้ๆนี้เนี่ย ไปเอามาก่อนที่จะสู้ครั้งต่อไป ผมมีแล้วล่ะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยงั้นมาสู้กันอีกครั้ง หลวงพ่อพร้อมสู้ถ้าเกิดว่าเอาของมาให้มันบอกงี้ Weapon Attack Up Melee Attack Up น่าสนใจฮะ 3,000 หลวงพ่อกำลังเตรียมพร้อมอยู่ค่อยกลับมา โอเค ผมต้องไปเอาของผมคืนว่ะ ไม่ได้ละ ผมซื้อ ใช้จ่ายไปกับหลวงพ่อแล้ว พระนักรบไทยมันจะไม่มีนะมันก็ต้องเป็นของญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นอย่างอ้าว กูลองมึงทำ อะไรเนี่ยหลวงพ่อ ตอนแรกผมเวล11ใช่ไหม11ไป12ไม่เท่าไหร่ฮะ แม่งมอนแถวนี้ เวล20เด็กเวน เวลเท่าไหร่เนี่ย24ไม่น่ากดสี่เหลี่ยมเลย ให้พอร์ตยิงรู้สึกว่าเป็น มึงมาเสือกอะไรเนี่ย ให้พอร์ตยิงรู้สึกว่าเป็น damage ที่ดีที่สุดแล้ว สู้ไหวอยู่ฮะแต่ว่า เลเวลมันช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน ไปหาหลวงพ่ออีก มึงอะไรเนี่ยไอ้กวางเวนฮะ วิ่งอยู่นั่นแหละ ผมต้องเอาเลเวลเยอะกว่านี้ เราจะฟาร์มได้ยังไงนะ ได้เนื้ออีกแล้วเอาไว้ขายฮะ เอ๊ะ ตอนแรกเราอยู่ตึกนี้ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะงง งงจริงอ๋อนี่คือทางขึ้น ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว หลวงพ่อมีอาวุธด้วยเหรอ โอ้กลับมาสู้อีกแล้วเหรอพ่อหนู หลวงพ่อทำไม นั่นมันเป็นสีมันวาดสีกันเหรอ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ หลวงพ่อได้เอาของขวัญที่พวกเธอให้มาคราวนี้นะมาทำให้เขาเก่งกว่าเดิมอีก อยากจะทดสอบดูไหมล่ะ อันที่สองมันถามเราจะถามว่าไปเอาไอ้ เข็มขัดแดงนี่มาจากไหน ซึ่งผมเสือกกดอันนี้ไปก่อน ช่างมัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม30อยู่ห่างๆอย่างห่วง โอ้โห สู้กันตายฮะ เวลมึงสูงจัง ไอ้เหี้ยผมโดนฟันทีเดียวผมตายแน่เลย เราหนีอย่างเดียวอะ เราไม่ต้องสนอะไรมาก ผมหนีอย่างเดียวอะ ครึ่งแล้วจะครึ่งแล้ว damage อย่างเบา ถ้าผมทำพลาดไปนิดสักนิดนะโอ้โอ้ท่าใหม่ไม่เอาหลวงพ่อ เอาอีกแล้ว เฮ้ยอย่าอยู่นิ่ง2b อย่าอยู่นิ่ง โอ้โหโหแม่งมันหมุนตีลังกาบนอากาศได้ไอ้บ้าเปลี่ยนทิศทางบนอากาศ หลวงพ่อก็เทพเหมือนกันนะเนี่ย อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง เอ๊ะ 9s ก็มี มันใช้ชีพแบบเดียวกับผมเหรอ ไม่เอาแล้ว มันฟันออกมาเป็น shockwave เหมือนกันนะฮะ พอใจหรือยังล่ะ เอาล่ะมาคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายกันเถอะ ไม่เอาน่าคุณเป็นคนที่อยากจะทดสอบเองไม่ใช่เหรอ แล้วพวกเธอจะปฏิเสธคำขอของพระแก่ๆอย่างฉันหรือไง อย่ามาพูดเรื่องนี้กันเลย เอาล่ะหลวงพ่อขอยอมแพ้ไอ้อ๋อขอละเรื่องทางโลก หลวงพ่ออุตส่าห์ละเรื่องทางโลกแล้วการนั้นยังยอม ที่จะปฏิเสธคำขอเหรอ ก็ได้ก็ได้อันนี้ต้องการอะไรล่ะ Memory Alloy 1อันแล้วก็ แผงวงจรพัง1อัน เอาล่ะไปได้แล้ว
Target location data obtained. Marking on map.
ค่อยว่ากันฮะ เชี่ยแล้วกูต้องฟาร์มเวลเหรอเนี่ย ผมต้องเอา music box ไปคืนกันนะ ทำไมตู้พวกนี้กลับมาพังอีกแล้ว หรือเพราะว่าเราต่อสู้อยู่แค่นั้นเอง แต่ไม่น่านะฮะ ที่ไอ้เก็บของยังเก็บได้เลย อุ๊ย The fuck are you bro หมูป่าตัวอย่างใหญ่ บอกว่าควายผมก็เชื่อ ไม่ใช้ไม่ได้ ต้องเว้นระยะ โอ้อย่าฟันฮะอย่าฟันมันพุ่งเร็วพวกบ้าเนี่ย เนื้อหมูป่า ไม่ใช่ของครับ ตอนนั้นก็มี side quest อีกแล้ว แต่ side quest มันไม่ให้ XP นะสิ นั่นแหละข้อเสีย แคมป์อยู่ตรงไหนวะฮะ ตรงนั้นคือภารกิจหลักตรงนี้คือภารกิจ โรโบโดโจบาเวลอ๋อนี่คือของหลวงพ่อ item หลวงพ่ออยู่ข้างในเหรอหลวงพ่อจะบอกอย่างนั้นเหรอ What the fuck เวลเท่าไหร่วะ15มันมีอาวุธฮะล่อมันก่อน ไม่ใช่ circuit พัง ผมต้องการอัลลอย
Report. Mail notification received from access point.
ได้รับอีเมล
Requested material obtained.
โอเคได้แล้วของหลวงพ่อ แต่ผมว่ามันน่าจะเอาไปใช้อย่างอื่นได้ด้วยเดี๋ยวเรา ไปส่ง quest เดิมก่อนดีกว่า
What is this?
นี่อะไร
Analysis. It is a cave-in caused by the collapse of an open space underground.
Why is there such a huge cavern beneath the city?
มันถล่มเพราะว่าข้างล่างมันมีอุโมงค์อยู่ เมืองถล่มเพราะว่าข้างล่างมันมีรูอุโมงค์ใหญ่ขนาดนี้อยู่เนี่ยนะ